ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องผมอีกแล้วนะครับ Yahoo ก็ที่วันนี้มาเล่น PUBG Mobile นะครับ ไม่ใช่อะไร คือเมื่อวานเนี้ยลงคลิป ROV ไปใช่ปะแต่พี่รหัสผมเนี่ยคือนางไม่เล่นไง แล้วดูไม่รู้เรื่อง ก็เลยมาเมนนี่ตามนี้เลย stream PUBG บ้างดิ ดู ROV ไม่เป็น อ่ะ ซึ่งไม่ดูสารรูปน้องเลยไง เพราะปกติอ่ะ จะเล่นแค่พวก MOBA หรือว่าพวก MMORPG ใช่ปะ ก็ที่ไม่ชอบเล่นพวกเนี้ย เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าความรู้สึกช้า ยิงคนอื่นไม่ค่อยทัน จะชอบตายก่อนตลอดเลย แต่ไหนๆแล้วก็จะมาเล่นให้ทุกคนดู ต้องบอกก่อนเลยนะว่าไม่ค่อยรู้ของเลยพวก PUBG เงี้ย ปืนหรือว่าอย่างอื่นเงี้ย ไม่รู้ว่าอันไหนแรงอันไหนดีเงี้ย แต่ว่าถ้าแบบหยิบอันไหนได้ก็จะเล่นอันนั้นอย่างเดียวเลย ก็ไม่ต้องรอช้านะครับ มาดูในตัวเกมกันเลยดีกว่า นี่ แต่งตัวทหารขนาดนี้ จะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากลีจองฮยอก <laughs> วันนี้ข้าจะพายุนเซรีของข้าออกจากป่านรกแห่งนี้ให้ได้ ไปไม่รอช้าเราไปเข้าเกมกันเลย ท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบขณะนี้มีพายุลูกใหญ่ โปรดรัดเข็มขัดนิรภัยและหาพื้นที่จับยึดร่างกายด้วย Thank you โอ้ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย ข้าถูกพายุลูกใหญ่พัดมาจากเกาหลีใต้ ข้าคือยุนเซรี <laughs> แหมจะตกทั้งทีต้องบินท่าสวยด้วยนะ มายุนเซรีตก อ้าวทำไมตกบนหลังคาบ้านล่ะลูก ปกติต้องตกบนต้นไม้หรือเปล่า ไม่รอช้า เราไปกันเลย นี่เก็บปืนอะไรได้กูเก็บหมดเลย ไม่รู้ด้วยไหนแรงเอาไว้ก่อน เอาให้มียิงก็พอละ คือคนไหนที่ดูแล้ว รู้เรื่องพวกเนี้ยก็เมนบอกผมได้นะครับว่าอันไหนมันดีอันไหนไม่ดีอ่ะ เพราะผมไม่รู้ว่าอันหยิบอันไหนได้ก็เล่นอันนั้นตลอด อันนี้นี่คือมากับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะ ไม่กล้ามาคนเดียว กลัว <laughs> แบบทีมตัวเองด่าว่าเราเล่นกากอ่ะ ก็เลย มากับเพื่อนดีกว่า มีถังน้ำมันด้วย ถังน้ำมันเอาไปทำอะไรวะ เติมรถเงี้ยหรอ โอ้เสียงปืน ยุนเซรีของข้า อยู่ไหนน่ะ ระวังโดนปืนยิงด้วยนะ โอ้ <laughs> มือลั่นมือลั่น พี่ขอฟาร์มก่อนนะยุนเซรี แล้วข้าจะมารับเจ้า โอ้ เฮ้ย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 ใครยิงกูวะไอสัตว์ อ๋ออยู่นู่น เพื่อนยิงตายไปแล้ว เออเอ้ยไอ ไหนวะ กูยังมองไม่เห็นเลย ที่ไหนอะ ไหนวะ อ๋อ อ๋อ เนี่ยมันมองยากอะเลยไม่อยากเล่นอะ แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไร เราจะตั้งใจเล่น วันนี้จะต้องฆ่าให้ได้อย่างน้อยหนึ่งคนแล้วกัน แต่ภาพ PUBG สวยอยู่นะ ทำไมปืนชอบลั่นวะ ว้าว เจอคนแล้ว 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 ยิงไม่โดน โดนแล้ว โดนแล้ว ขออีกที กูยิงอะไรของกูเนี่ย
I believe I can.
ไอสัตว์ไม่ตายไอเวน กูว่ากูก็ยิงหัวแล้วนะ ไม่ได้นะเราเป็นผู้ชายเราจะ อย่าให้ยุนเซรีมาหย่ำหน้าเรา ว่าเรายิงปืนกาก <laughs> โอ้ลั่นลั่น ทำไมปืนลั่นวะ ไปตามยุนเซรีเราไป ตอนนี้ขอเป็นผู้ตามแล้วกันนะยุนเซรี <laughs> ใครวะ กูยังไม่เจอสักคนเลยตอนเนี้ย เฮ้ยยุนเซรีกูล้ม ไปช่วยยุนเซรีก่อน อย่าตายนะยุนเซรี พี่มาช่วยแล้ว เฮ้ยเสียงเท้าเสียงเท้า
お前はもう死んでいる。何？
ฮาเย็ดเคไอสัตว์ เล่นมาจะ10 นาทีแล้วเพิ่งได้คิวแรกไอเวน มีคิวแรกก็ต้องมีคิวที่ 2ปะ
Excellent work.
ไปกันต่อเลย เฮ้ยเจอคนเจอคน มันนั่งอยู่มันนั่งอยู่ เย้ ได้คิวที่2แล้ว เป็นไงยุนเซรีพี่ไม่ได้กากขนาดนั้นนะ เหลืออีกกี่คนวะเหลืออีก15คนเอง ที่หนึ่งต้องมาแล้วปะ ทำไมมีคนเหรอ ไม่เห็นมีใครเลย จะไปขึ้นเรือเหรออ๋อ นี่คือ อันเนี้ยคือไม่ได้คุยกันเลยนะคือปิดไมค์หมดเลยอะ <laughs> ดูดิเห็นปะปิดไมค์อะไม่ได้คุยกันเลย ต้องใช้จิตสัมผัสเองอะว่าแบบ ฝ่ายตรงข้ามอยู่ ตรงไหนอะ โอ้ยเจ็บ เนาะเจ็บตรงไหนวะไม่เห็นมีเลือดเลยอ๋อ ไม่เห็นมีเลือดลดเลยวะ หรือกูมโนเจ็บไปเอง หรืออะไร เย็ดเค ทุ่งดอกลิลลี่นี่ว่า <laughs> มีคนเหรอไหนแอบส่องดิ โอ้ <laughs> ปืนลั่นอีกอะ ลั่นให้แม่งเห็นด้วยนะ ไอชิบหายล่าสุดแม่งปาระเบิดเข้ามากูทำไงเนี่ย ไหนวะคน ไอสัตว์ยังไม่เจอสักคนเลย
I got supplies.
เฮ้ยเจอคนแล้วเจอคนแล้วแต่ยิงไม่โดนเลย ไหนคนวะ หายไปเจอแล้ว ยิงยากจังวะ หรือว่าตัวสโคปมันยังไม่พอต้องไกลกว่านี้อีก
I believe I can.
ไอสัตว์ ไอเหี้ยกูยิงไม่โดนไอสัตว์มึงยิงนัดเดียวกูตายเลยไอชิบหาย มาเอาใหม่ เดี๋ยวกูจะยิงมึงแบบนี้บ้างไอสัตว์ กูต้องขยับตัวบ่อยๆหน่อยไอเหี้ยเดี๋ยวแม่งเล็งมา
Fall back to safe zone.
อะไรวะเขตปลอดภัยเอาเออว่ะเขตฟ้ามา เอาไอ้เหี้ยเอาโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรสวยอ่ะวงมาทางนี้พอดีอ่ะไอ้เวน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ